I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม Fix21 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Garena Undawn นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ หลายๆคนนะครับน่าจะได้รับคริสตัลฟื้นฟูนะครับจากช่องจดหมายนะครับ คนละ 100 เลยทีเดียวนะครับ ก็มันจะเป็นวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการ craft นะครับแหวนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องรางหรือว่าตาสัญลักษณ์นะครับ ผมขอเรียกว่าเครื่องรางแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาครับคลังอาวุธนะครับ ก็ให้เรานะครับกดไปเลือกที่ภารกิจหลักนะครับ เลือกที่ภารกิจฝึกสอนการใช้คลังแสงนะครับ ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ให้เรากดที่ภารกิจไปเลยนะครับ แล้วเขาจะให้เรานะครับไปคุยกับเคนนะครับ ที่ศูนย์พักพิงเลเวนนะครับ ครับพอเรามาถึงศูนย์พักพิงเลเวนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปหาเคนนะครับ ครับก็ให้กดรับภารกิจที่เคนเลยนะครับ จะเป็น ภารกิจที่เป็นภาษาจีนนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะพาเราวิ่งนะครับ ไปหา NPC ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็ให้เราเลือก quest ภาษาจีนอันบนสุดเลยนะครับ เขาก็จะให้เรากดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่คลังอาวุธนะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะให้เราเปิดรายการคลังอาวุธนะครับ รายการแรกก็จะเป็นแหวนนะครับ เขาจะมีแหวนฟรีมาให้เรานะครับ 1 วงนะครับ ก็จะเป็นแหวนระดับสีฟ้านะครับ ในคลังอาวุธนะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 สล็อตนะครับ ก็จะสามารถใส่แหวนได้นะครับ 2 สล็อตนะครับ แล้วก็อีก 2 สล็อตนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรางนะครับ หรือผมเรียกว่าตาสัญลักษณ์แล้วกัน ก็ให้เรากดมาที่แถบรูปแหวนนะครับ ตรงแถบรูปแหวนนี้นะครับ ก็จะเป็น หน้าที่สำหรับ craft นะครับ โดยเราใช้คริสตัลฟื้นฟูนะครับ เป็นวัตถุดิบนะครับ 100 ชิ้นนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ 80% นะครับ เป็นระดับสีฟ้านะครับ 15% นะครับ เป็นระดับสีม่วงนะครับ แล้วก็ 5% นะครับ เป็นระดับทองนะครับ ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ว่าการันตีเท่าไหร่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ status นะครับ อันแรกนี่นะครับ ก็จะบวก damage 19 นะครับ เจาะเกราะ 7 นะครับ ดูอันที่ 2 นะครับ อันที่ 2 นี่ความแข็งแกร่งของทักษะนะครับ บวก 40 นะครับ แล้วก็เจาะเกราะ 7 นะครับ อันที่ 3 นะครับ Critical นะครับ แล้วก็ damage ต่อจุดอ่อน 12 อันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เล่น snipe เลยครับ สาย damage นะครับ ครับ ส่วนตาสัญลักษณ์นี่ก็จะเป็นในเรื่องของพลังป้องกันนะครับ ก็มีสีเหลืองสีแดง สีแดงนี่ก็ต้าน critical นะครับ แล้วก็เกราะนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับก็จะเพิ่ม HP นะครับ 34 แล้วก็บวกเกราะ 7 นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปลอง craft กันดูนะครับ ก็จะลอง craft แหวน critical นะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ damage ต่อจุดอ่อนนะครับ ได้สีม่วงนะครับ แต้ม 406 นะครับ critical 12 นะครับ damage ต่อจุดอ่อน 13 นะครับ แล้วก็มีสถานะเพิ่มเติมนะครับ เป็น orb ฟ้านะครับ แล้วก็มี orb เขียวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Fix21 ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อไว้ดูซ้ำนะครับ สำหรับวันนี้ Fix21 ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย